ผมอยากจะรู้จริงๆว่าเขื่อนขุนด่านที่ผมจะไป ในวันที่เข้าค่ายลูกเสือนั้นจะเป็นยังไงถูกไหม เพราะนี่ครับ นี่คือสิ่งที่เรียกได้ว่า ผมจะต้องไป ท่านผู้ชมเห็นในภาพนี้ไหมครับนี่คือ ภาพที่น้องม.2 ไปวันนี้วันที่29 กันยาครับซึ่งผมจะไปที่นั่นในวันที่2 ตุลา มันเป็นทัศนศึกษาของโรงเรียนซึ่งมันตรงกับวันที่ผมเข้าค่ายลูกเสือและแน่นอนครับว่า อย่าได้ถามนะครับว่าลูกเสือผมได้ถ่ายหรือเปล่าไม่ได้ถ่ายเพราะ ครูเขาเก็บโทรศัพท์ นั่นแหละครับ ก็ในภาพนี้ และก็ภาพนี้ ผมอยากรู้นะครับว่ามันจะเป็นยังไงในวันที่ผมไปก็รอติดตามชมหลังจากนี้ นี่นะครับก็เป็น ว้ายผมเจอใครด้วย ผมเจอ น้องธรรมะโอ้ยซึ่งเป็นคนรู้จักของผมเป็นน้องที่โรงเรียนที่รู้จักจากการช่วยพิธีกรรมที่วัดนั่นเองนะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่า ในวันที่ผมไป ไอ้ป้ายนี้และ เรียกไอ้ป้ายนี้ไม่ได้ใช่ไหม ผมอยากรู้นะครับว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรา เช็คกล้องแล้วไปเจอกันที่นั่นครับ ไปเช็คกล้องเลยไปเช็คกล้อง
ดูกระเป๋าแก่อะ
เอาละครับ เราอยู่กันที่ไหนครับ เราอยู่ที่ไหน
ส่วนแม่กูเองชื่อสวนส้ม
<laughs> สวนส้ม เราอยู่ไหน
สวัสดีค่ะ
วาย
คนอยากกูอยากเป็นคนนี้นี่กูอยากเป็นคน เอา
อะไรอ่ะ
โคตรสวย อ๋อเราอยู่กันที่ เขื่อนขุนด่านนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือผมรู้สึกง่วงมาก เพราะว่าเมื่อคืน
ไม่ได้นอน
ไม่ได้นอน โทรศัพท์เก็บ โอ้ท่านผู้ชม
งั้นมึงก็ให้อีข้าวเดินลงไปตรงนู้นอ่ะ เห็นไหมโต้เห็นมันบันไดปะ อีโต้มึงต้องไปถ่ายนู้น
ข้าวมองกระจกมาปะ
เข้าเรือปะ
นู่นอ่ะให้อีข้าวลงไปตรงนู้นอ่ะ
เดี๋ยวอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
จะโดนนะให้มันไปว่ายน้ำอยู่ตรงกลางนู้นอ่ะเดี๋ยวกูจะ
คนเยอะมากนะครับ
อยู่เขื่อนจริงๆ
เปียเป็นห่วงยาง
จมน้ำตาย
เอาเปียเป็นห่วงยาง เดี๋ยวเรา จะเดิน เดี๋ยวเราจะโอ้ นี่อะไรครับนี่คืออะไร อุ้ย โอ้มันก็สวยนะครับรู้สึกอากาศเย็นด้วยอากาศเย็นกว่าที่ลูกเสืออีก ไปทางนู้นป่ะ
สะพานยาวเลยมันเป็นสะพานยาวเลยนะ
เดี๋ยวเรามาที่ร้านนี้นะครับนี่คือขุนด่านคอฟฟี่ เอ้ยกินกับ
มานี่ดิมานี่มา มองเรามองผ่านหลังเรามองเขาก็เหมือนกันกูก็ไม่รู้
ไปไหนอ่ะ นี่ก็คือชานมนะครับชานมเย็นนะครับเราสั่งไปที่ ร้านกาแฟนะครับ แต่ผมคนไม่ได้ว่ามือผมกำลังถ่ายกล้องอยู่ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับ ก็ เจ้มจนดีนะครับเจ้มจนเจ้มจนสุดๆ เดี๋ยวเราจะไป เขาเรียกว่าอะไรนะ ตรงนู้นอะ
มึงมันใส่ไม่ได้อะ
เราจะไปตรงสะพานเขื่อนหรือตรงสันเขื่อนหรือตรงไหนสักที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเราเดินไปกันเลย เดี๋ยวเราจะไปวัดหลวงพ่อปากแดงกันต่อนะครับน่าจะมี ตลาดใช่ไหม เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินที่ตลาดปะ ก็เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อซึ่ง ไม่ถ่ายฟุตเทจแน่นอนจะนอน ไปเดี๋ยวเราไปวัดหลวงพ่อปากแดงกันต่อแฟนนะครับ
อีกอะค่ะ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับคุณโอม
เจเจหมอ
เราอยู่ที่วัด อะไร
วัดหลวงพ่อปากแดง
วัดหลวงพ่อปากแดงนะครับ นี่เราถึงแล้ววัดหลวงพ่อปากแดงแล้วก็มีรถโวล์คสวาเกน1คัน อ้าวแล้วคนอื่นนะไอเปาไปไหนอ่ะ นี่ก็คือบริเวณตลาดนะครับตลาดอะไรครับตลาดวัดหลวงพ่อปากแดงใช่ไหมครับ คนเยอะมาก ทีมคนเยอะมากครับ
เยอะโดเรมอน
โดเรมอน
อย่างเงี้ยนะอันนี้สั
ไว้
นี่มาเซอร์แฟนหมูครับ
<laughs> เขาเกกันแล้วเกแล้ว หาอะไรกินปะ กินอีกแล้ว โอ้บอกว่ากินอีกแล้วเหรอ จุดตรวจแต่ไม่มีจุดตรวจเว้ย อุ้ย โอ้ยโคตรเย็นอุ้ยทีมโคตรเย็นเย็นกว่าข้างนอกอีก อากาศในวัดเย็นมากครับทั้งที่ว่าเรายังไม่อยู่ในวัดเลย ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับคุณกูบดี วันพีช.net อะไรอะทหารญี่ปุ่นว่ะ37
ว่าจีนนะไม่ใช่ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นญี่ปุ่นเนี่ย ญี่ปุ่น เราต้องเก็บผ้าไว้นะครับ นี้ หิวข้าว คุณเปาครับ เราเข้าไปในวัดดีไหมครับ เราเข้าไปแล้วก็ไหว้ไม่ได้ครับ เราเป็นศาสนาคริสต์นะ
ตอนแรกเราก็มาผิดจริงนะเหมือนกันความฝัน
หุย
ยันเรือรบ
สากกระเบือเว้ยสากกระเบือ
เออว่ะสักเรือ
เฮ้ยเรามาดูว่ามันมีเรือรบขายไหม
มีเรือรบเปล่า มีคนอยากรู้นะครับว่าร้านค้ามีสากกระเบือและเรือรบหรือเปล่า
เซ่มีถุงยาง
มาเซอร์ กินอะไรอ่ะ
ไปไหนหุ่นยนต์ด้วย
ว่า
ถ่ายคลิปอยู่วะเจ้า
อย่า
ตังค์
อะไร
มีอยู่200
ทำอะไร เปาคุณจะสระผมเหรอคุณซื้อมาสระผมเลย นี่ซื้อมา2ถุงนะครับถุงละ10 บาท
เรากลับไปนะบ๊ายบาย
โอ้ ชมเรือโบราณอ๋อ OMG
เฮ้ยเอ้ากูจะให้ป่าเหรอมันติดต้นไม้
อ่ะ ทีมไปให้อาหารปลาเอาคนละถุงทีม ให้อาหารปลาเอา ทีม
โอ้ปลาแม่งโคตรเยอะเลย
ทีม อ่ะ เอาผมเลี้ยง เดี๋ยวเราให้อาหารปลากันแป๊บหนึ่งนะครับ
อุ้ย ก็วันนี้แหละ
เออแกะถุงก่อนนะ เว้ยแกะง่ายมาก แล้วเราก็เทใส่มือนะครับ จากนั้นก็โยนลงไป โยนลงไป โยน ไม่เห็นหรอ
ปลาแม่งโคตรเยอะเลยว่ะ
ว้าย หกอีกแล้ว หกอีกแล้วติดต้นไม้ด้วย
ปลาไม่กินกินเลย ยกไปด้วย
เรียบร้อยครับหมดแล้ว
ในการไปเทน
เมื่อเพื่อนของผมนะครับ เจอนาฬิกาเป็น
เก็บเงินเพื่อซื้อในการไปเทนด้วย
เย้ ไปดูนาฬิกาเป็นเทนปะ
ของเล่นเราของเล่นอยู่นู่น
นาฬิกาเบนเทนนาฬิกาเบนเทน นาฬิกาเบนเทนอยู่ไหนเร็วพาไปเร็วไป ไปนะ วิ่งวิ่งทีมวิ่งอยากได้ไม่ใช่เอาไปดูดิ
ไหนเราก็บูชาเทียนมงคลของเรา ไปลอยต่อหน้า
นาฬิกาเบนเทนว่ะ เบนเทนเบนเทน
ไม่เกิน150กูซื้อไปเป็นเทน
ไม่เกิน50อ่ะ
150
150แล้วถ้าเกินอ่ะ พร้อมเพย์เปล่าพร้อมเพย์ เราไปทางไหนเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย ทีมคุณพูดในแนวคิดดิว่าทำไมเราต้องใช้แผนในการเป็นเทนครับ
คือถ้าสมมติตอนคืนมีการสู้รบกันแล้วเราก็แปลงว่าเป็นเบนเทน ปกป้องประเทศโลก
ทีมเข้าไปข้างในได้ปะครับขออนุญาต
อะไรเหรอ
เฮ้ยทีมหารายการเป็นเทนกัน
ยี่นี่เหรอ อุ้ยเดอะฮักจะได้เป็นเดอะฮักแล้วเว้ย
เข้าไปได้ไหม ทีมถามเขาดิ
ไม่กูไปดูเฉย
ซื้อหมา
เฮ้ยอันนี้กี่บาท
ทีมทางนี้ เฮ้ยเล่น
ต้องดูก่อนว่ามันใช่ตรงสเปคเป็นเทนที่
ลมที่แต่ว่ามันจะหมดตามพอดี
ก็เดี๋ยวเราขึ้นรถกันดีกว่าเพราะว่าเราง่วงมากเมื่อคืนเราไม่ได้นอน
นี่คือทั้งหมดของคลิปนี้ครับขอขอบคุณทุกท่านที่ตามชมพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ ก็ ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ